บอกว่าออปชันเยอะมากนะ หน้าจอ Navi Air Dual Zone นะพวงมาลัย multifunction มี cruise control นะ มีแอร์ด้านหน้าด้านหลังนะครับเบาะไฟฟ้านะ แล้วก็มีที่ control ด้านหลัง นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ ก็คันนี้เป็นรุ่น Toyota Camry นะครับ สองจุดห้า เอช วี Premium นั่นเองนะครับ เป็นปี สิบสาม นะ จะเห็นได้มีตรงนี้ นะครับ ถ้าใครอยากได้รถสวยๆ ออปชั่นเต็มแบบนี้นะครับ อย่าพลาดคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้อยู่กับผมเนสออโต้นะครับนะ วันนี้อยู่ที่บริษัทออโต้เลย วันนี้ผมมีรถเก๋งซีดานนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ luxury มากๆนะครับ ก็แน่นอนนะตามคอนเซปต์อยู่กับผมเนสออโต้ก็อยู่กับรถสวย นะครับ แต่ก่อนอื่นนะ ก่อนจะไปชมคันนี้นะ ผมฝากกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วย นะครับ ผมมีรถสวยๆมารีวิวให้ชมกันนะครับ วันนี้คันที่อยู่ด้านข้าง นะครับ คันนี้คือ Toyota Camry นะครับ เป็นรุ่น สองจุดห้า นะครับ Hybrid Premium นะ เป็นตัวท็อปสุดของปี สิบสาม นะครับ กับรถที่เป็นเครื่องยนต์ Hybrid นะ เครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องยนต์เบนซินสลับไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็คันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กิโล ราคาเสนอขายเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ราคา ห้าหนึ่งห้า แน่นอนว่าไฮบริดตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์ สอง ระบบนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าสามารถ ทำความเร็วสูงได้ดีนะ แล้วก็ช่วงล่างที่ดีเยี่ยมสไตล์ Camry นะครับ แล้วก็เป็นตัวท็อปสุด นะพอเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ไฟหน้าดูนะ โปรเจคเตอร์เลยมาเลย สอง ดวงเต็มๆนะ ไฟสูงเป็นหลอดไส้ นะ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง นะ แล้วก็เซ็นเซอร์ซ้ายขวา นะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมตั้งแต่ปีอ่าสิบเอ็ด ไปจนถึงปี สิบสาม สิบสี่เนี่ยจะเป็นหน้าตัวนี้อยู่นะครับ ถ้าถ้าเกินเลยปี สิบสี่ สิบห้า ไปแล้วจะเป็นอีกโฉมหนึ่งที่เป็นหน้าที่เรามีตัวที่เป็นน้ำมันหลายๆคันนั้น นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถไฮบริดที่น่าใช้งานมากๆ คือราคามันจับต้องได้เลยนะ เพราะว่าราคาถูกมากนะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ได้รถที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะคันนี้ สีเดิมทั้งคัน นะครับ สีเดิมทั้งคันนะ คันนี้ยางระเบิดใหม่ให้เลยนะ เป็นโยโกฮาม่า นะยางโยโกฮาม่านะครับ แอดแวนโยโกฮาม่าเลยนะครับ ยางใหม่ๆ นะ ดอกนิ่มๆนะ รถแคมรี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่สมรรถนะสูง นุ่ม เงียบ ช่วงล่างดี กระชับ นั่งสบาย แอร์เย็นนะ เพราะว่าแอร์ด้านในเนี่ยต้องบอกว่าจัดเต็มเลย นะครับ กระจกมองข้างของแคมรี่ก็เป็นตัวปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยว มีอะไรให้เรียบร้อย คันนี้ก็ติดฟิล์มมาแล้ว นะ เบอร์นี่น่าจะแบบ แปดสิบเลยนะ มืดตื้อๆเลย นะครับ กุญแจคันนี้ก็เป็นแบบ smart keyless นะ เอฟ ซี ดูสีรถนะ สวยมากนะ หลังโครงหลังคา ทุกอย่าง นะครับ และที่สำคัญก็ได้เป็นระบบความปลอดภัยนะครับ เป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อมาด้วยนะ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ พร้อมล้อแม็กอลลอยนะครับ ยางใหม่ นะ สวยๆแบบนี้ นะ นะยางโยโกฮาม่าดิสสี่ล้อนะครับคันนี้ก็รองรับน้ำมันทางที่ดีรถพวกนี้ผมแนะนำให้เติมน้ำมันเป็นเก้าหนึ่ง นะเป็นเก้าหนึ่งดีกว่าเก้าหนึ่ง เก้าห้านะครับ จะสามารถ เผาไหม้ได้ดีกว่านะครับเนาะ นะครับด้านท้ายก็ตรงรุ่นเลยนะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ฝั่งนี้ นะครับตรงนี้เป็น แอล อี ดี หมดเลย นะครับมีแค่ตัวไฟเลี้ยวกับไฟถอยที่เป็นหลอดไฟ นะครับแล้วก็โลโก้ Camry ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะนะครับถ้าเป็น Camry ตัวใหม่หลายๆท่านก็จะเห็นได้เลยว่าตัวโลโก้ Camry มันเปลี่ยนไปนะแล้วก็โลโก้ไฮบริดโลโก้ไฮบริดเซนเนยีได้ยังอยู่นะครับเซนเซอร์ยังอยู่นะซ้ายขวา นะครับเดิมครบ นะครับ คันนี้นะเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายสักครู่หนึ่งนะคันนี้นะครับระบบเปิดฝาท้ายก็สามารถสั่งเปิดจากรีโมทก็ได้ นะครับสั่งเปิดจากรีโมทก็ได้นะแบบนี้นะอันนี้ผมเปิดจากรีโมทมานะครับ นะก็พอเปิดขึ้นมาก็จะเห็นเลยนะครับว่าสำคัญเลยนะห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างแม้กระทั่งตัวแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยตัวแบตไฮบริดอยู่ใต้นี้นะครับนะให้แบตเตอรี่ไฮบริดอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่รถยนต์ นะครับแล้วก็ใส่พรมกระดุม diamond cut มาให้ นะครับเรียบร้อย นะครับสวยสะอาด นะอุปกรณ์อยู่ครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีอะไรให้ครบถ้วน นะครับ นะแล้วก็โครงสร้างตัวรถเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับดูได้เลยนะพวกทางลงทางน้ำนะซีลเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมด นะครับ สวยนะฝากระโปรงฝากระโปรงท้ายเดิม นะครับดูซีลดิสวยมากนะรถไม่เคยกระทบเลยคันนี้ นะครับน่าสนใจน่าสนใจนะถ้าใครที่กำลังสนใจหรืออยากได้ ตัวรถ สุดหรูสุดพรีเมียมแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคันนี้ตอบโจทย์นะคันพรีเมียมเนี่ยไฮไลท์มันอยู่ด้านในนั่นแหละเดี๋ยวไปชมพร้อมกันว่าไฮไลท์มันคืออะไรเนาะสำหรับตัวพรีเมียม นะครับ เนาะนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเข้าไปนั่งนิดนึง นะครับพอเข้ามาด้านในนะสังเกตนะ สิ่งแรกที่เห็นนี่ มีบาร์มาก่อนนะมีบาร์มาสองฝั่ง นะครับมีบาร์มาให้สองฝั่งนะแอร์หลังอันนี้มีอยู่แล้วนะรถ Camry มีทุกคันอยู่แล้วแอร์หลังตรงนี้ นะครับแล้วก็ มีแอร์ตรงนี้ <coughs> มาด้วยนะครับแล้วคันนี้ก็รู้สึกจะมีตัว ตรงนี้เลย ทีเด็ด นะครับเป็นปุ่ม control นะครับ control อะไรนะ Camry Hybrid Premium เนี่ย ตัวเนี้ย ไม่ใช่ control ด้านหน้านะปรับเบาะข้างหลังนี่นะปรับเอนได้นะเอาขึ้นได้เอนได้นี่นะ นี่ เอนได้หมดเลยทั้งซ้ายและขวานะครับปรับเบาะ พนักพิงอ่ะมันจะปรับขึ้นอ่ะลองถอดจอถ่ายไว้นี่นะครับแล้วก็ดูนะผมปรับฝั่งนี้นะ เบาะมันจะขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ อันนี้คือ Camry Hybrid Premium เท่านั้นนะ ที่เบาะแถวนั่งแถวสองเนี่ยจะสามารถปรับได้ นะครับ แล้วก็สามารถปรับแอร์ ปรับม่าน ปรับอุณหภูมิความเย็นตรง temp ตรงนี้ ตรงนี้ปรับม่านหลัง นะครับ สั่งเปิดปิดวิทยุนะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยน channel ได้หมดเลย control จากตรงนี้ไปด้านหน้าได้หมดเลย นะครับ พวกม่านอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถสั่งเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะด้านหน้าก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่ นะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่ นะ แล้วก็กระจกทุกบานของ Camry Hybrid Premium ปี สิบสาม เนี่ย เป็น automatic ทั้งหมดนะครับ เป็น automatic ทั้งหมดนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ จอ Navi มีให้ พรมกระดุม Diamond Cut มีให้ Air Dual Zone นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนิดนึง นี่สตาร์ทละ นี่ Air Dual Zone นะครับ นะเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันกิโล นะหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันกิโลน้ำมันหมดไม่เป็นไร คันนี้เป็นไฟฟ้านะครับ มีระบบ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะที่ปัดน้ำฝนขออภัยนะที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ พวงมาลัย multifunction นะมี cruise control นะมีล็อกความเร็วให้นะอยู่ตรงนี้ที่ล็อกความเร็ว นะปุ่ม push start มีให้กระจกพับไฟฟ้า parking sensor มีให้ นะแล้วก็ตัว map ตัว navigator ตัวนี้มีให้นะที่ผมชอบคืออะไรรู้ปะนี่ ตรงนี้ ตรงนี้ นะครับ มันคือแอร์ ที่มันอยู่ในเบาะ ผู้นั่งข้างหน้าเนี่ยซ้ายขวาฝั่งนี้คือคนนั่งด้านซ้าย ฝั่งนี้คือคนนั่งด้านขวา นะมันจะมีอากาศออกมาในเบาะ เวลาเราขับทางไกลเนี่ย เราจะไม่รู้สึกร้อนก้น นะครับ นะมันจะช่วยเราได้ดีมากๆนะครับแต่หลายท่านก็ไม่ชอบแล้วตูดเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเราไม่ชอบเราก็กดมันออกมาแล้วเราก็ปิด นะปิดมันได้ นะปิดได้ ปิดเสร็จปุ๊บเราก็ดันกลับไปนะแล้วก็มีโหมดการขับขี่ก็ Eco Mode นะแล้วก็มีตัวโหมดไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ อี วี Mode เนาะคันนี้นะครับที่วางแก้วน้ำ Power Outlet ทุกอย่างครบถ้วน นะครับเกียร์เป็นแบบขั้นบันได สวยๆเบาะไฟฟ้าคู่ Air Duo Zone เครื่องยนต์เบนซินสลับไฟฟ้า โอ้โห ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับนะท้ายสุดละเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องนะครับนะไม่ต้องกังวลเรื่องโครงสร้างเลยนะ เมื่อสักครู่ก่อนจะทำรีวิวนะ ผมเดินเช็คและแก้มซ้ายแก้มขวาฝาท้ายนะ เดิมหมด นะครับรถสวยรถสวยปีสิบสาม นะปีสิบสามนะดูเปิดฝากระโปรงมาดูเลยนะสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์นะครับเม็ดอาร์คอยู่ไหม นะครับ นี่เดิมฝานะครับนะไม่มีแกะดูไล่ลงไปได้เลยนะ ฝาโปรงโตโยต้าถอดโตโยต้าแท้ไม่ใช่โตโยต้าถอดสิโตโยต้าแท้นะหัวน็อตไม่ขยับ นะครับถ้าตรงนี้ไม่ขยับนะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปดูแลแก้มไม่มีปัญหาแน่นอนนะรถเดิม หัวโช้คเดิม นะเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับไฮบริด Synergy Drive นะครับเดิมๆเนียนๆนะตรงนี้เป็นอินเวอร์เตอร์กรองอากาศ อี ซี ยู แห้งๆ สวยๆนะรถปี สิบสาม นะครับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับราคา ห้าหนึ่งห้า นะโหได้เยอะมากเลยนะคันนี้ปี สิบสาม ราคา ห้าหนึ่งห้า เลขไมล์แสนสี่กล้องบันทึกหน้าหลัง นะครับ แล้วก็ control หลังที่ปรับเบาะด้านหลังได้นะครับ และเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินสลับไฟฟ้าน่าใช้งานมากๆกับยุคนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ Camry คันนี้รอคุณอยู่นะ มาทดลองขับได้เลยนะครับ สุวินทวงศ์ นะ หกสิบ ติดถนนใหญ่เลยนะคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามานะ ติดต่อมาตามไลน์แอดแล้วก็เบอร์โทรได้เลย นะครับ วันนี้ก็ผมเนสออโต้กับเจ้าตัว Camry Premium สวยๆคันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ